นี้ลูกยูริก็อิ่มนมแล้วนะเดี๋ยวขอเช็คก่อนนะ อิ่มนมแล้วนะคะลูกเราเรียกว่ามาม่า โอ้ยไม่ตายเลยลูกเรียกเราว่ามาม่าโอ้ยูริช่างปลื้มปิ่มเหลือเกินการเป็นแม่คนมันเป็นแบบนี้นี่เอง ลูกเรียกเราว่ามาม่า สวัสดีทุกท่านเลยนะคะวันนี้เราก็จะมาแต่งตัวเป็นยูรินะคะในซีรีส์เด็กใหม่นั่นเองนะทุกคนหลังจากที่ครั้งที่แล้วเนี่ยพี่นิวนะได้แต่งเป็นแนนโนะไปแล้วนะคะก็มีคอมเมนต์มามากมายทีเดียวว่าอยากให้แต่งเป็นยูริบ้างก็เดี๋ยวในวันนี้นะเราจะมาทำการแต่งเป็นยูริกันนั่นเองนะตอนนี้นะพี่นิวก็มาอยู่ที่หน้าเว็บ Roblox นะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพี่นิวก็เลยทำการหาทรงผมของยูริไว้แล้วนะคะขอบอกเลยนะคะว่ามันมีทรงนี้ด้วยนะในเกม Roblox นะที่พี่นิวเลือกทรงนี้ก็เพราะว่า มันมีโบสีแดงนะเพราะว่ายูริของเราเนี่ยเขาก็มีโบสีแดงเหมือนกันซึ่งโบสีแดงของยูรินะคะเป็นเอกลักษณ์มากๆนะคะโอเคเดี๋ยวเรานะมาทำการซื้อเลยดีกว่านะคะจะบอกว่าทรงผมนี้120 Robux ทีเดียวนะชื่อว่า Big Braid and Bow นะคะจัดไป120 Robux นะทุกคนเย้ ปกติพี่นิวไม่ให้ดูเงิน Robux นะว่ามีเท่าไหร่แต่วันนี้จะให้ดูนะคะนี่ค่ะเหลือ2 Robux <laughs> ตอนนี้นะคะเหมือนเดิมมาอยู่หน้าอวตาร editor นะคะทุกคนมาเรามาทำการแต่งตัวเป็นยูริกันเลยดีกว่านะคะไม่รอช้าอันดับแรกนะคะขอใส่ผมเข้าไปเลยแล้วกันนะคะใส่ผมเข้ามาแล้วนะคะก็จะเป็นประมาณนี้มีความเหมือนนิดนึงนะคะแค่โบแดงก็กินขาดแล้วนะคะต่อไปเราก็ต้องมาเปลี่ยนเสื้อนะคะก็ใส่ชุดนักเรียนตาม step เดิมไปเลยนะทุกคนนะนี่เลยทุกคนพี่นิวก็ได้จับยูรินะมาแต่งตัวเป็นนักเรียนแล้วนะคะต่อไป ขอเปลี่ยนหน้าตาสักหน่อยละกันเพราะว่ายูริเนี่ยเขาจะมีหน้าตาที่ขี้โกงขี้โกงหน่อยนะคะจะมีหน้าตาเจ้าเล่ห์หน่อยเอาเป็นหน้าตานี้ละกันนะคะเปรียบเสมือนว่าแนนโนะของเรานะคะเป็นนางฟ้าส่วนยูริเนี่ยก็เป็นซาตานแทนก็ว่าได้นะคะอันนี้ค่ะก็เอาหน้าตาประมาณนี้นะคะจะบอกว่าการแต่งตัวเป็นตัวละครในซีรีส์เด็กใหม่เนี่ยไม่มีอะไรมากนะคะแค่เปลี่ยนทรงผมแล้วก็เอาชุดนักเรียนมาใส่นะคะคุณก็มีความเหมือนแล้วนะคะเหมือนเคยนะคะเดี๋ยวเราจะพายูรินะคะไปทำการเล่นแบบต่างๆในเกม Roblox กันนะคะเพื่อความสนุกสนานเพิ่มขึ้นนั่นเองทะแดนแบบนี้เลยนะคะนี่ Twilight Daycare นะคะซึ่งแบบนี้พี่นิวเคยเล่นไปแล้วรอบหนึ่งนะแต่ว่ารอบนั้นเนี่ยได้เล่นเป็นเด็กทารกนะคะแต่ว่าในรอบนี้เราจะให้ยูรินะคะมาทำการเลี้ยงเด็กนะคะจากซาตานยูรินะคะมาเลี้ยงเด็กนะคะจะเป็นยังไงก็อยากรู้เหมือนกันนะทุกคนนะโอเคเดี๋ยวพายูรินะเข้าไปเลี้ยงเด็กกันเลยเอาล่ะตอนนี้ยูริก็มาอยู่ใน map แล้วนะคะว้าวว้าวว้าวรู้สึกว่าพอยูริเข้ามาอยู่ใน map เนี่ยเธอดูสวยมากเลยนะคะดูสวยจริงๆนะคะเอาแหละเดี๋ยวเราต้องมาทำการเลือกนะคะว่าจะให้ยูริเป็นเด็กทารกหรือว่าเป็นผู้ใหญ่นะคะขอเป็น ผู้ใหญ่ที่เลี้ยงเด็กละกันนะทุกคนเริ่มเลยนะคะมาแล้วนะคะตอนนี้ยูริของเราก็เข้ามาอยู่ใน daycare นะคะสถานที่รับเลี้ยงเด็กนะคะแต่ประเด็นคือเดี๋ยวนะไม่มีเด็กสักคนให้ยูริเลี้ยงเลยนะคะเนี่ยมีแต่คนจับจองเด็กไปหมดแล้วแล้วแบบนี้เราจะเอาเด็กที่ไหนมาเลี้ยงล่ะเฮ้ยเดี๋ยวคนนี้เขาก็มีผู้ปกครองแล้วนะคะเด็กน่ารักด้วยนะมีเข่าม้ายูนิคอร์นด้วยนะเขากลัวเราขโมยลูกเขาหรือไงเนี่ยอุ้มหนีไปแล้วเอาเฮ้ยกลัวยูริขโมยลูกเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมเราไม่มีเด็กเลยอ่ะเฮ้ยทุกคนมันมีแบบว่าให้เราเปลี่ยนชื่อด้วยนะคะเดี๋ยวพี่นิวขอเปลี่ยนเป็นชื่อยูริละกันรินะคะยูรินี่ค่ะ ดูซิเป็นยังไงอุ้ยเปลี่ยนแล้วนะคะเนี่ยก็ชื่อด้านบนนะคะก็จะเปลี่ยนเป็น ยูริแบบนี้นะคะอุ้ยมีเด็กคนหนึ่งแล้วอุ้มยังไงอ่ะเอ้ยเจอเด็กแล้วนะคะทุกคน อ๋ออุ้มขึ้นมาแบบนี้อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวนะอุ้มได้แล้วว้ายยูริอุ้มเด็กแล้วนะทุกคนนะทำยังไงนี่คืออะไรอ่ะอ๋อเป็นการแบบว่าอะไรอ่ะเล่นกับเด็กนะคะแบบว่าอารมณ์เหมือนกับว่าชูเด็กขึ้นแบบนี้นะคะ แบบว่าขอมองหน้าหน่อยสิขอมองหน้าหน่อยสิมีความรู้สึกว่าเด็กนะคะไม่ยอมให้เราอุ้มนะคะกลัวพี่เหรอไปไหนจ๊ะหนูจ๋าอย่าคลานข้ามถนนคนเดียวเดี๋ยวรถชน หนูจ๋าเอาเฮ้ยทุกคนเด็กไม่ยอมให้เราอุ้มเลย <laughs> เด็กไม่ยอมให้เราอุ้มนะคะรู้สึกว่าเด็กคนเมื่อกี้นะคะไม่ชอบให้ยูริอุ้มนะคะเนี่ยสงสัยว่ายูริเนี่ยต้องไปหาเด็กคนใหม่แล้วอุ้ยเด็กคนนี้ไงอุ้ย เดี๋ยวมาให้อุ้มหน่อย เดี๋ยวนะไม่ยอมให้อุ้มเหรอนี่ไงอุ้มได้แล้วนะคะเป็นเด็กผู้ชายด้วยนะคะเนี่ยแล้วก็จะบอกว่าเด็กผู้ชายคนเมื่อกี้นะคะ ไม่ยอมให้เราอุ้มเลยอุ้ย เดี๋ยวคนนี้ก็ได้น่ารักเด็กผู้หญิงสีผมยูนิคอร์นเลยนะคะไม่แน่ใจว่าเธอหิวนมหรือเปล่านะคะเนี่ยอุ้ยเดี๋ยวนะเธอไม่ใช่หิวนมรู้สึกว่าผ้าอ้อมเธอเปียกนะคะหนูจะไปไหนเดี๋ยวรู้สึกว่าเด็กคนนี้ก็ไม่ยอมให้ยูริอุ้มเหมือนกันนะคะโอ้โหมีแต่คนไม่ชอบซาตานยูรินะคะเนี่ยเดี๋ยว <laughs> ตอนนี้นะคะยูริก็ได้ทำการเปลี่ยนผ้าอ้อมให้กับเด็กแล้วนะคะ นี่ค่ะโอ้โหยูรินี่มีความเป็นแม่มากเลยนะคะเนี่ยในระหว่างนั้นเด็กก็ร้องไห้จ้าเลยนะคะอุ้ยตอนนี้เราเปลี่ยนผ้าอ้อมให้เสร็จแล้วนะคะมีความรู้สึกว่าเด็กคนนี้นะคะเริ่มอยากอยู่กับยูริแล้วนะคะเริ่มไม่คลานหนีแล้วนะ <laughs> ตอนแรกนี่คลานหนีมากเลยนะคะเดี๋ยวจะพาเด็กน้อยคนนี้นะคะมาฝึกว่ายน้ำแล้วกันนะคะตอนนี้เป็นช่วงเช้าบรรยากาศสดใสมากนี่ไงมีแบบว่าพาลูกมาว่ายน้ำด้วยนะคะนี่ไงอัปเดตใหม่นะคะพาลูกมาว่ายน้ำแบบนี้นะคะในระหว่างนี้ยูริก็พาลูกนะคะมาเล่นน้ำแบบนี้สนุกไหมลูกเดี๋ยวยูริพาเล่นอีกรอบนึงนะเนี่ยยูริพาเล่นอีกรอบนึงเดี๋ยวนะอย่าบอกนะว่าเล่นได้แค่รอบเดียวอ๋อเล่นน้ำได้แค่รอบเดียวต่อวันนะคะเล่นสไลเดอร์ไหมลูกโอเค ไหนลอง drop ดูซิฟึบ ไหลไปเลยลูก <laughs> ลูก ดูไม่ทันเลยนะคะเดี๋ยวเราไปหาเด็กคนอื่นก็ได้นะคะรู้สึกว่าตอนนี้เด็กเริ่มมาเยอะแล้วนะคะอุ้มยังไงอ่ะอุ้มได้แล้วนะอุ้ยเด็กคนนี้มาแบบหัวโล้นเลยนะคะอ๋อจะบอกว่าตอนนี้เด็กยังไม่หิวนมนะเราเลยยังป้อนนมไม่ได้นั่นเองนะคะนี่ไงเราสามารถกดเช็ค status ลูกเราได้นะคะตอนนี้หน้ายิ้มสีเขียวหมดทุกอันเลยนะดูดิเห็นปะเนี่ยหน้ายิ้มสีเขียวหมดทุกอันเลยแสดงว่าตอนนี้ลูกของยูรินะคะก็ปกติดีนะคะเนี่ยเราสามารถเอาลูกเรามานั่งตรงนี้ได้นะคะนั่งได้ไหมเอาเฮ้ยเดี๋ยว ไม่ได้จะปล่อยลงพื้นเดี๋ยวนะลูกเราบอกว่าอยากไปเรียนนะคะอยากไปที่คลาสรู้สึกว่าตอนนี้ลูกเราหิวนมแล้วเหรอถ้าน้ำลายไหลแบบนี้นะ <laughs> น้ำลายไหลลูกน้ำลายไหล ลูกหิวนมแล้วนะป้อนนมเนี่ยต้องหิวนมเท่านั้นนะถึงจะป้อนนมได้นะคะเราก็ทำการป้อนนมลูกไปแบบนี้นะคะกินนานด้วยเป็นไงตอนนี้ลูกยูริก็อิ่มนมแล้วนะเดี๋ยวขอเช็คก่อนนะ อิ่มนมแล้วนะคะลูกเราเรียกว่ามาม่า โอ้ยไม่ตายเลยลูกเรียกเราว่ามาม่าโอ้ยูริช่างปลื้มปิ่มเหลือเกินการเป็นแม่คนมันเป็นแบบนี้นี่เอง ลูกเรียกเราว่ามาม่าเดี๋ยวพาลูกไปเรียนดีกว่านะคะตาม request ลูกเลยดีกว่าเพราะว่าลูกเรานะบอกว่าอยากไปเข้าเรียนนะคะ เราก็มาที่ classroom แบบนี้นะคะตอนนี้ยูริก็เอาลูกมานั่งได้แล้วนะคะตอนนี้ลูกเราก็กำลังเรียนหนังสืออยู่เอาเรียนเสร็จแล้วเหรอ โอ้ยเรียนเสร็จไวจังนะคะ รู้สึกว่าเราสามารถเรียนหนังสือได้1 ครั้งต่อวันเหมือนกับการว่ายน้ำนะคะต่อไปลูกอยากไปวาดรูปโอ้โหลูกเราอยากไปวาดรูปเดี๋ยวนะห้องวาดรูปอยู่ไหนอ๋อนี่ไงวาดรูปตรงนี้นะคะทุกคน จัดไปเลยลูกอุ้ยเดี๋ยวยูริล้มเดี๋ยวนะ อะไรคือยูริล้มตอนนี้ลูกเราก็กำลังวาดรูปนะคะอุ้ยลูกเราวาดน้ำทะเลได้ด้วยเหรออุ้ยเด็กอยู่แค่นี้วาดรูปเก่งเหลือเกินต่อไปนะคะลูกเราบอกว่าอยากไปอ่านหนังสือ story อุ้ยลูกเราจะบอกว่าลูกเรานี่คือเป็นเด็กอัจฉริยะตั้งแต่เด็กนะคะแม่ลูกยูรินี่คืออัจฉริยะมากต้องมาอ่านในห้องสมุดนะคะทุกคน โอเคเนี่ยพาลูกมาอ่านเลยอุ้ยทำไมลูกเราร้องไห้เอ้า ลูกเรานะคะฉี่ใส่ผ้าอ้อมแล้วตอนนี้เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะลูกเดี๋ยวให้ลูกเราอ่านหนังสือก่อนนะคะโอเคตอนนี้นะคะเราต้องพาลูกเราไปเปลี่ยนผ้าอ้อมก่อนนะคะลงมาเปลี่ยนผ้าอ้อมลงมาเปลี่ยนผ้าอ้อมโอเค เอาวางลูกลงก่อนนะแบบนี้ไปหยิบผ้าอ้อมมาอุ้ยผ้าอ้อมใกล้หมดแล้วแล้วก็ทำการเปลี่ยนผ้าอ้อมให้กับลูกเรานะคะเนี่ยเย้ รู้สึกว่าตอนนี้ลูกเราบอกว่าหิวนะคะโอ้โหมาแบบว่าผ้าอ้อมก็เปียกแล้วก็หิวด้วยใช่เลยตอนนี้ลูกเราหิวจริงๆด้วยนะคะเพราะว่ามีน้ำลายไหลออกจากปากอีกแล้วมาที่ห้องนี้มาที่ห้องนี้เดี๋ยวนะลูกนะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวขอวางก่อนนะเดี๋ยวขอวางก่อนนะแป๊บหนึ่งนะเอาเฮ้ยเดี๋ยว มีคนขโมยลูกเราไปเดี๋ยวนี่คือลูกเราโอ้ คนนี้ขโมยลูกเรามากินข้าวเลยนะคะประคบประงมป้อนข้าวให้กินเสร็จสับเลยเรามัวแต่ช้านะคะเนี่ยเอ้าเดี๋ยวนี่ลูกเรานะ เอ้ยลูกเรา <laughs> คือมีคนขโมยลูกเราไป เอ้ยนี่ลูกเรา โอ้เอาไว้เดี๋ยว <laughs> เขาเอาลูกเราไปแล้วนะคะทุกคนเอาละค่ะวันนี้พี่นิวก็ได้มาทำการแต่งตัวเป็นยูรินะคะ ในซีรีส์เรื่องเด็กใหม่นั่นเองนะคะ ก็หลังจากครั้งที่แล้วได้แต่งตัวเป็นแนนโนะนะคะ แล้วก็มีคนคอมเมนต์มาบอกว่าให้พี่นิวแต่งตัวเป็นยูริบ้างในครั้งนี้ก็ได้มาแต่งให้กับทุกคนได้ดูแล้วนะคะ ถ้าเกิดใครอยากแต่งเป็นยูริเนี่ยก็ทรงผมแบบนี้พี่นิวคิดว่าน่าจะเหมือนนะคะ ก็นี่ค่ะมีโบสีแดงด้วย ราคาประมาณ 120 Robux นะคะ ถ้าเกิดใครอยากแต่งเป็นยูรินะคะ เอาแล้ววันนี้ยูริแล้วก็พี่นิวขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า จุ๊บจุ๊บ ขออุ้มหน่อยได้ไหมล่ะ โอ้โหเด็กคนนี้น่ารักจังเอ้าไม่ยอมให้อุ้มด้วยนะ ยูริเสียใจ ยูริจะไม่ทน <laughs> ยูริไม่ทนกระโดดลงน้ำเลยให้ตายเถอะไม่มีเด็กคนไหนชอบยูริเลยเหรอ